할 수가 없어 나 널 잊지 못하겠지만 아무리 애를 써봐도 넌 멀어져만 가는데 난 다시
อันยองค่ะทุกคนพบกับ yamyeol official แล้วนะคะ ก็คือวันนี้ฮะ เฮ้ย กระทันหันมาก ก็คือวันนี้วันหยุดใช่ปะก็นอนก็กะจะนอนเต็มที่เลย ก็คือ GOT7 น่ะ คงไม่น่าตื่นมาเห็นข่าวเลย ก็คือในคลิปเราอาจจะไม่มี GOT7 ใช่ปะ แต่เราก็เป็นสายเลือด GOT7 อยู่นะ ถึงน้องจะไม่ได้แบบ ถึงน้องจะรัก EXO มากกว่าใช่ปะแต่น้องก็เป็นติ่ง GOT7 มาเหมือนกัน ก็ตามมา ตอนแรกพี่ความเป็นมาก่อนนะก็คือพี่เปิดก่อนใช่ปะพี่เปิด นางเปิดฟังแล้วเราก็เห็น เราก็ไปค้นหาเราก็ติดตามมาแบบ เงียบๆหน่อยอะว่า ก็ไม่เงียบนะแต่น้องก็น้องรักแต่น้องอาจจะหายไปบ้าง ก็ทันหันมาก ถ้าไม่มีโควิดก็จะได้ไปคอนที่ราชมังอะ แบบเงินเดือนออกก็จะซื้อแล้วใช่ปะ แต่ก็กดไม่ทันแต่ก็อาจจะซื้อต่ออะไรอย่างนี้ แต่ก็โควิด แล้วก็ไม่มี อ่ะ ตอนนี้มันก็ไม่มีแล้วอ่ะ เจ้าไอพี จะร้องไห้ โอ้ย นี่ขนาดไม่ได้เป็นเต็มตัวนะแล้ว อากาเซ่ทุกคนน่ะ โอ้ยอุตส่าห์ ไม่คิดว่า GOT7 จะมาเจอเหตุการณ์อย่างนี้เหมือนกันเนาะ เฮ้ย ค่ายผีมากค่ายผีมากเหลือเกิน แต่ก็แต่วันนี้ก็มีงานสุดท้ายของ GOT7 อยู่นะ งานประกาศรางวัลใช่ปะ โอ้ย ในเพจอันนั้นน่ะ ในเพจ Facebook ก็โอ้โห กลุ่มแอดมินน่ะสงสารมาก โอ้ แต่ก็ดี ดีนะทุกคนรักแฟนคลับอะ นัดกันลงรูปอะโอ้ เวลา ไล่เรียกกันเลยก็ พี่เจบี ยองแจยุกยองแบมแบมพี่มาร์คอันนี้ลงก่อน5คนแล้วสักพักก็พี่จินยองลงแล้วก็แจ็คสันลงรูปเดียวกัน แคปชั่นเดียวกันด้วย แฮชแท็ก got7 forever ทุกคนก็เห็นรูปไปละเดี๋ยวขึ้นให้ดูที แล้วก็มีคลิปที่ รับรางวัลวันนี้วันสุดท้ายใช่ไหมในนามวง GOT7 ได้สร้างอัลบั้มใช่ไหมแล้วพี่จินยองก็บอกพวกเรา GOT7 จะกลับมาหาทุกคนด้วยอัลบั้มและเพลงดีๆครั้งนะครับ โอ้7 ปีมันผ่านไปไวเหมือนกันเนาะ <laughs> อัลบั้มเบสอัลบั้ม Golden Era Watch น่ารักอ่ะ <laughs> โอ้ยในเพจก็คือแบบ ในทวิตพี่มาก็อะไรนะ7 ปีที่ผ่านมาคือช่วงเวลาที่ดีที่สุดในชีวิตของผม ไม่มีสิ่งใดสิ้นสุดแต่เพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้นพวกเราทั้ง7คนจะนำทุกคนไปสู่สิ่งที่ดีที่สุดของพวกเรา เฮ้ย อันนี้คำแปลนะ เราก็แปลไม่ออก โอ้ย มันเร็วเกินไปเนาะ ลืมอัปเดตว่าทุกคนจะไปไหนใช่ไหม เราอ่านเจอที่ไหนนะ เดี๋ยวหาดูก่อนนะทุกคนอาจจะรู้แล้วแหละแต่เราก็อยากจะพูด โอ้
장님의
โอ้ พี่จินยองก็จะไปเซ็นสัญญากับ BH Entertainment จะไปเป็นนักแสดงเต็มตัว ยุกยอมก็จะเซ็นสัญญากับ AOMG ค่ายพี่เจปาร์ค ยองแจก็กับ เราไม่รู้ว่าเราอ่านถูกไหมอะ ซับไลน์เหรอ อาร์ติส ค่ายเดียวกับ พี่ฮานิ พี่เจบีไม่รู้ แบมแบมกำลังพิจารณา กับบริษัท Make Up Entertainment เหรอ หรือมันอ่านว่าอะไร พี่มาร์คก็จะกลับอเมริกา จะทำ YouTube โอเค ขอให้ทุกคนเดินทาง ประสบความสำเร็จนะคะ คนก็ติดตามเรื่อยๆเลยเนาะ มันเร็วจริงๆอะดูดิ 3 วันเพิ่งโพสแบบ พวกพี่ก็จะตัดสินใจยังไงใช่ไหม แล้ววันนี้ก็ ดิสแพทลงแล้วจ้า วันที่10 มกราคม เราก็จะมาฟังเพลงเศร้าไปด้วยกันเนาะ ตอนนี้ อากาเซ่ก็คือแบบ เห็นใจอะ เฮ้ย ตอนแรกก็จะมาทำคลิปวิจารณ์นะ แต่ตอนนี้ขอมาระบายเรื่อง GOT7 ก่อนแล้วกัน เฮ้ย จะร้องไห้ โอ้เว้ย ลุงผักนิสัยไม่ดีเนาะ ลุงผักอีเลว จบไม่สวยอ่ะ ฟังเพลงอะไรดีอ่ะ <laughs> Last piece ล่าสุด เพลงล่าสุดไปแล้ว ไม่ได้ทำ React GOT7 อยู่นะ วีคครั้งสุดท้ายอย่างนี้เหรอ
이젠 알아 네가 없어진 나란
ตอนนี้ผมแล้วตัวผม
절대 있을 수 없 단 걸
ไม่สามารถอยู่ต่อไปได้
텅 빈 인형일 뿐인 걸. 이젠 달라. 찾았던 실수만큼 더 너를 필요로 한단 걸 보여줄게 내 맘이. 나도 어떤 그림이 그려질지 몰라.
อืม
나를 빛내는 것보다 너를 위해 골라.
สุดท้ายเพลงสุดท้าย
나의 마지막 모습 너에게 다 맞출게. 바람이 불어오 면 널 안아줄게.
แบมแบ
기다려 왔어 난 너 같은 사람을.
ม
너가 아니면 난 넌 머무러 거부.
โอ
난 이것저것 맞춰보지 않아.
้
운명 같은 너를 기다렸잖아. So where you at? Nobody 세상 그 누구도 나를 완벽하게 만들어주지 못해. You know what? 넌 나의 마지막 희망 my answer.
ทีมหวัง
You're the missing last piece. You know what? 존재의 의미 이유 끝 과 시작
จุดเริ่มต้นและ สิ้นสุด
The most important piece. Need your breath of love. Give me your breath of love. You can complete my circle. You're the missing last piece. You can complete my circle. The most important last piece. 어떡하나 너를 제외한 나란 Yeah. 무슨 일이 생겨도 난 내 옆에 있어줘.
ดูดิ
너 없이 난 완성되지 않아. 모 든 걸 다 가
ทีพีพี อีซี่
져도 의미 없어 난. 너도 알잖아 넌 나의 last piece.
มีของดีๆก็ไม่ รักษาเนาะ
너와 나 함께면 우리 masterpiece, masterpiece. Nobody 세상 그 누구도 나를 완벽하게 만들어주지 못해. You know what? 넌 나의 마지막 희망 my answer. You're the missing last piece. You know what? 존재의 의미
เพลงก็ไม่ซ้ำแล้วแต่นางร้องให้
이유 끝과 시작 The most important piece. 99 네가 없는 나는 배가 아닌 의미 없는 영 버려진 놀이터처럼
ว้า
멈추 지 않는 숨 결처 럼 나 하나하나 격해 너의 모든 걸 널 붙잡을 수 있 다면 바꿀 게 내 모 든 걸 For you.
พี่จินยองจะไปเป็นนักแสดงเต็มตัวแล้วอ่ะ ทีมหวังเฮียแจ๊ดใจอยู่ทุกคนนะใจอยู่ไฟติ้ง
You know what? You
โอ้ยังเจ๋
know 나의 마지막 희망 my answer. You're the missing last piece.
ทุกคนก็ยังเป็น GOT7 อยู่นะ
You know what? You know what? 존재의 의미 이유 끝과 시작 The most important piece. Need your breath of love. Give me your breath of love. You can complete my circle. You're the missing last piece. You can complete my circle. The most important last piece. You know what?
โอ้ GOT7 นี่น้องทำงานอยู่แผนกเบเกอรี่ใช่ปะ แต่น้องก็ทำโดนัทรูปแล้วก็เขียนคำว่า GOT7 เดี๋ยวรูปให้ดู น้องเพิ่งคิดถึงเองนะ เราเป็นเมนแบมแบม เพราะว่า ไม่รู้อะรู้สมมติว่าใครอยู่คนไทยใช่ไหมเราก็ชอบคนไทยก่อนแต่เหนือเมนก็คือพี่แจ็คสัน เพราะว่าพี่สาวเราชอบพี่มาร์ค เราก็จะไม่แย่ง GOT7 Day มาตั้งแต่ 2014 เราตามมาตอน 2015 พี่เปิดเพลงอันนั้นเว้ยเพลง A แล้วก็ Girl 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 แล้วก็ Stop It แล้วก็เซ็กก็อยู่ในสายเลือดอยู่เด้อ ฟังเพลงอะไรดี เด้ๆไปก่อนนะ น้องก็ไม่รู้จะทำอะไร เปิดไอจีดูรูปเก่าๆแล้วกัน รูปแรกเป็นพี่ชานแหละก็เราเป็นเมนพี่ชาน จะหาว่าขี้โม้ นี่ <laughs> เราลงรูปพี่แบม ตอนปี 2558 58 59 60 61 62 63 64 ตอนนี้ปีก็6 ปีป่ะ นี่ไง เฮ้ยรูปนี้รูปที่สองที่ลงกับเซเว่น 2558นี่ ปี59เราผ่าน แยกใช่ไหมแล้วก็เจอเอส GOT7 แล้วก็ถ่าย <laughs> เหมือนคนบ้า นี่อ่ะซูมให้ดู จู นะ ไลฟ์ชีส โอ้ย ไม่คิดไม่ฝันเหมือนกันเนาะ ตอนนี้ก็นั่งไถฟีดทั้งเฟซทั้งทวิตเตอร์ อุ้ยป่าต้วนผมก็จะ ใส่เสื้อเขียวไปรับพี่มาร์คที่สนามบิน <laughs> คุณป่า support มาตลอดเนาะ <laughs> ปี62ตอนแรกก็ทำใจ กับวงตัวเองใช่ปะเพราะว่า SM แม่งก็ เหมือนกัน จะไม่คิดว่า GOT7 จะมาก่อน มันจะเกิดขึ้นกับ GOT7 โอเค ขออีกเพลง อันนี้ถ่ายเฟซมา แล้วก็เพจ ให้เครดิตผมเกิดมาเป็นติ่ง งานรวมวงในนาม GOT7 ครั้งสุดท้ายใช่ไหมอ่ะก็คือ งานประกาศรางวัล Golden Disc Music Award ครั้งที่ 35 คำแปลมานะพี่เจบอมพวกเราได้รับรางวัลนี้อีกครั้งทั้งหมดนี้ต้องขอบคุณเหล่าอากาเซ่ทุกคนในปี 2021 พวกเราจะแสดงให้คุณเห็นถึงความสามารถหลากหลายของพวกเรานะครับขอบคุณทุกคนมาตลอด ทุกยอมก็ทำสัญลักษณ์อากาเซ่เป็นตัวแทนของวง พี่มาร์คพูดได้ พวกเราอยากขอบคุณอากาเซ่ทั่วทุกแห่งหนที่ทำให้พวกเราได้รับรางวัล หนึ่งในอัลบั้มที่ดีที่สุดแห่งปีและพวกเราขอขอบคุณทุกคนที่ ส่งแรงเชียร์ให้พวกเราเสมอเราอยากบอกคุณว่า 2021 คงเป็นปีที่แสนสาหัสนะครับ แต่ปี 2000 คือปีใหม่แล้วกำลังเริ่มต้นครั้งใหม่ขอบคุณครับ พี่แจ๊คก็ ปีใหม่เริ่มต้นใหม่นะครับขอบคุณครับ <laughs> โอ้ แอบเศร้าเนาะ <laughs> เอาจริงน้องยังไม่มีอากาบงเลยอะ เป็นติ่งที่ไม่มีอากาบงงงมากแต่มีอัลบั้มอยู่นะ เราเคยลงคลิปอันบอกไปอยู่นะ โอ้ยดู พี่เจบีมาพี่แจ พี่จินยองยองแจ แบมแบม ลูกยอม อ๋อ หล่อเนาะ <laughs> ถ้าเศร้าก็ร้องไห้สิครับ พี่เจบอม ทุกคนร้องไปแล้วแหละพี่เอ้ย ดูดินี่คือภาพที่ทุกคนลงใช่ไหม น้องก็ลง <laughs> สีหาย อันนี้คือเราทำเอง <laughs> ทุกคนบอกฟังเพลงนี้แล้วเศร้าไหนลองขอฟังหน่อย 1:31 AM
아직 믿기지 않잖아.
พี่เจบีกับยองแจ
눈을 떠도 네가 옆에 없는 게 내 기억이 힘들게 다시 내 머릿속 그 기억을 전부 비워도 항상 너의 생각에 잠겨 있어.
ไม่คำแปลด้วย
내가 지쳐있다가 다시 네 흔적을 찾아 잘 지내야 해. 아프지도 말고
ต้องสบายนะอย่าเจ็บป่วย
성 웃는 모습
อย่าให้รอยยิ้มนั้นหายไปพวกพี่ก็เหมือนกันนะ
혹시나 힘들어질 때면 다시 찾아와도 돼. 나 여기 그대로 이곳에서 널 떠나지 않아.
ไม่ทิ้งคุณไปไหน
너를 기다려.
รอคุณอยู่นะ
항상
ผมยังคงติดอยู่ในความคิดของคุณเสมอ
있어.
โอ้
내가 지쳐
เอ๊ะ
다가
ดูคำแปลดิ
적 을 찾아 잘 지내야 해. 아프지도 말고
เข้าใจแล้วทำไมทุกคนไม่ชอบเพลงนี้
웃는 모습 절대 잊지 말고 혹시나 힘들어지면 다시 찾아와도 돼. 나 여기 그대로 이곳에서 널 너로 인해 난 모든 게 바뀌었어. 너가 없어서 난 아무것도 할 수가 없어. 난 널 잊지 못하겠지만 아무리 애써도 넌 멀어져만 가는데 난 다시 돌아올 거라 믿어. 왜
โอ้
돌아와줘. 꼭 얼마나 걸려도 돌아와줘. 널
กลับมาเถอะผมเกลียดการเสียคุณไป โอ้โห
아프지도 말고 웃는 모습 절대 잊지 말고 혹시나 힘들어지면 다시 찾아와도 돼. 나 여기 그대로 이곳에서 널 떠나지 않아.
ไม่ทิ้งโอ้ น้องเผย
너를 기다려.
ว้าว เนี่ยเนาะ พี่เจบีกับยองแจร้อง มีของกินยองกับยุยองเนี่ย <laughs> ฟังอีกก็ได้
아직 믿기지가 않잖아. 눈을 떠도 네가 옆에 없는 게 그때의 기억이 힘들게
เพลงนี้ปล่อยมาได้ 2 ปีแล้วนะ
다 시 내 머릿속 그 기억을 전부 비워도 항상 너의 생각에 잠겨 있어. 울다 지쳐 있다가
โอ้
다 시 네 흔적을 찾아.
จินยอง
잘 지내야 해. 아프지도 말고 항상 웃는 모습 절대 잃지 말고. 혹시나 힘들어질 때면 다시 찾아와도 돼. 나 여기 그대로 이곳에서 널 떠나지 않아. 너를 기다려. 항상 너의 생각에 잠겨 있 어.
โอเค บ๊ายบาย
울다 지쳐 있다가 다 시 네 흔 적을 찾아.
จะอยู่ในความทรงจำตลอดไป
잘 지내야 해. 아프지도 말고 항상 웃는 모습 절대 잃지 말고. 혹시나
ช่อง yamyeol official ฝากกดติดตาม Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง จริงๆ บ๊ายบาย.